สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ นะหวยหุ้นหวยลาวหวยอันนอยนะคะนะจะเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ หมอการเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ อาจจะเอาเลขของหมอการไปผสมกับเลขของตัวเองก็ได้นะคะนั้นเลือกเอานะคะนะอาจจะมีโชคมีลาภสลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่2สิงหาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ3ใบนะคะ4นะคะทุกคน405นะคะ405นะคะ405นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ